จิตอาสานะครับ สืบภาค 5นะครับ วันนี้อยู่ที่ อุทยานแห่งชาตินะครับ น้ำตกแม่สุรินทร์ครับ มา
ยอดนะครับ
ดูรายการอาหารการกินกันนะครับ
ครับ มา
อาหารการกินนี้ต้องเรียกว่า
อันนี้หมูทอด
เยอะไปหมดครับ มาซุ้มข้างนี้ครับ ทางนี้เป็นลาดหน้านะฮะ
แกงอ่อมครับแกงอ่อม
เอาแกงออม ผมมองเป็นลาดหน้าได้ไงเนี่ยเอาแกงออม
แกงอ่อมหมู
แกงอ่อมหมู อ๋อมีแม่ครัวของเรากำลังวุ่นอยู่อะไรครับผม
อ๋อจะลวกบะหมี่กินนิดหน่อยเพราะมันมีไก่มาแล้วก็มีลูกชิ้นมา
อ๋อลวกบะหมี่กินนิดหน่อย รอครัวนี้แล้ววะเนี่ย รอมานาน
เราควร
นี่ไม่ได้กินนานแล้วรอครัวนี้แล้ว
นั่นแหละมีคนบอกเราบะหมี่
รอครัวนี้ละ อันนี้มีไส้อั่วมีหมูนะครับ แกงอ่อมนี่แกงอ่อมแกงอ่อมมาเป็นหม้อเลยนะนี่ อ่อมนี่นะนี่อ่อมโอ้โหนี่ แกงอ่อม นี่ นึ่งไก่ครับนึ่งไก่ นึ่งไก่แบบคนเมืองนะไม่ครับนึ่งไก่แบบคนเมือง
เอาเลยค่ะ เจอไหมเจอไหม เจอไหมแป๊บ ไม่เจอค่ะ
เรามาดูทางครัวคุณแป๊ดนะครับ ทางนี้ทำอะไรครับ ทางนี้ทำหั่นผัก
หั่นผักค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อลวกไปใส่กับบะหมี่นะฮะ
นี่ค่ะ
อันนี้บะหมี่นะครับ บะหมี่นี่ขายบนดอยอย่างเดียว
เอานะ กระเทียมเจียวเห็นแวบๆอยู่ กระเทียมเจียวมาพี่เดี๋ยว
อันนี้พี่ๆตำรวจนะครับ
ยอดจริงๆครับอิ่มแล้วหรือว่าไง หรือว่ามีอะไรมีพิษหรือเปล่า
นี่ลวกเสร็จนะครับ ลวกเสร็จใส่ซีอิ๊ว
ใส่ที่แค่นี้ปกเดี๋ยวปก
แล้วน้ำเย็นเมื่อกี้ลวกเจ๊ใส่น้ำเย็นเปล่า
เอาลวกน้ำเย็น
อันนี้
อันนี้
ลวกน้ำเย็นแล้วเหรอ
ลวกแล้ว
แล้วก็ใส่อะไรซีอิ๊วแล้วน้ำมันใส่ยังเจ๊
เรียบร้อย น้ำมันใส่แล้วใส่เจียวหน่อยลูกใช่ค่ะ
นี่ดูขั้นตอนเลยนะเนี่ย
หนูไม่ได้ลวกนานแล้วปกลืมวิชาหมดแล้ว
จะมีตาไก่ สั่งทีละ10 ห่อส่งไหมเจ๊
ไม่ส่ง แวะซื้อตลาดไทยเอา ค่าขนส่งแพง โอเคไม่ใช่ปุ๊เนี่ย พอแล้วเดี๋ยวเขาไปกินกันนี่ไง ไม่กิน
นับกี่นาทีครับ
อ๋ออันนี้กะเอา
กะเอา นับ
แช่ไว้เลยนี่แป๊บนึง
นี่ผม
เอาวางนู่นเลย
ให้ดูในกล้องเอา ให้ดูในกล้องเอา
ค่ะกะเอากะดูความสวยหรืออาจจะเราจะจับมือก็ได้อย่างนี้นิดหน่อย
บะหมี่ตาไก่นี่ยังไม่ลดคุณภาพใช่ไหม
อ๋ออันนี้หนูไม่ได้ทำเองแล้วค่ะแต่เราเป็นผู้จำหน่าย
ผู้จำหน่ายแล้วใช่ไหม
ค่ะ
บะหมี่เดี๋ยวนี้
พี่สาวทำค่ะพี่สาวทำแต่ก็อร่อยยังอร่อยเหมือนเดิมไม่ทำให้เสียคุณภาพอร่อยเหมือนเดิมยังขายดีเหมือนเดิม
บะหมี่นี่ เอาให้นั่นแล้วขึ้นราคาดีกว่า
มันขึ้นมานานแล้วบอก
อ๋อเหรอ
มันขึ้นมานานแล้วบอกเพราะว่าของมันขึ้นตามกันไข่ก็ขึ้นแป้งก็ขึ้น
เสร็จแล้วยังไงต่อครับ ไม่เอาน้ำเย็นเหรอเจ๊
แล้วลงน้ำเย็นมันไม่ต้องลง มันไม่เหนียวยังไม่เหนียว
อ๋อ โอเคก็คือขึ้นเลย แล้วก็น้ำมัน เคล็ดลับนะครับ เสด็จเสร็จแล้วน้ำมัน เทเข้าไปกวน
พอแล้วพอแล้ว
เพื่อไม่ให้เส้นมันติด ซั่ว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 ดึง ใส่ซีอิ๊วเลยครับ ยางวอยุน ซีอิ๊วขาว
ทำไมไม่เอาลงฐานนี้เอาลงฐานนี้เขาไม่หยิบยากหรอกฐานนี้
เด็กสมบูรณ์ พอเด็กสมบูรณ์เสร็จใส่กระเทียม
ค่ะเอาใส่มาก่อนเลย
ใส่กระเทียมเสร็จวางเรียบร้อยอันนี้แบบสูตรบะหมี่แห้งนะครับ
เอาฐานให้เขาเลยฐานให้ แบบหมี่แห้ง
โอเคกินเลยดีกว่า มาดูบรรยากาศยามเช้านะครับ ที่ อะไรเนี่ยอุทยานแห่งชาติน้ำตกแม่สุรินทร์ครับ ในโครงการสืบสวนภาค 5 จิตอาสาแด่น้องผู้ห่างไกลครั้งที่ 10 นะครับ ประจำเดือนธันวาคม 2565 เมื่อคืนมามืดก่อน ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับ มาดูบรรยากาศเช้านี้นะครับ พี่ๆตำรวจก็ ดื่มกาแฟ เรามาดู นะครับ ครัวเช้านี้ดีกว่านะครับครัวเช้านี้ของ กลุ่มแม่บ้าน นะฮะว่ากลุ่มแม่บ้านวันนี้ สวัสดีครับ แม่บ้านมีอะไรบ้างนะครับ เมนูก็จะมีไข่หนึ่งอย่างนะฮะตอนนี้นะฮะไส้กรอก ไข่เจียวนะฮะไส้กรอก เอามาถ่ายดูก็น้ำลายไหลไปด้วยครับ รายการแม่บ้านทหารบกพี่องพันธ์อาบน้ำเหรอครับ โอ้โหผมอาบ2 วันเลยเหมือนกัน เหมือนอาบใส่สูทอะ <laughs> อ๋อนี่แอดรับบท ถามดีกว่าครับเจ้าของรถเป็นไรครับช่างอ้วน
อ๋อมันขึ้นโชว์น้ำปนน้ำเลยถอดอันนี้ออกก่อนไม่รู้เป็นตัวไหนถอดแล้วถอดอีก
อ๋อ โชว์น้ำ
โชว์น้ำเลยถอดกล่องดูก่อนไม่รู้มันประมวลผลยังไงต่อ
โอ้เฮียแอด
เดี๋ยวนะ
นอกจากขับรถยังเป็นช่างเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเราโจ้เติมลมแบบยืนดูตั้งนั้นสนใจอ่ะ
โอ้อย่าซื้อ
เป็นกำลังใจให้เฮีย
อย่าซื้อดูวิธีการเก็บเขาสิยุ่งยากขนาดนี้เลยนอนพื้นดีกว่า เชื่อ ดูสิเนี่ยดูสิเนี่ยถ้าตกลงไปทีเดียวนะงานงอกเลย
อะไรเปลี่ยนไม่มี
อะไรหัวเข่าด้วยนะหาไม่ได้ด้วยจอยรุ่นนี้ ดูเนี่ยเห็นทำมาครึ่งชั่วโมงแล้วบ่นอยู่คนเดียวเนี่ยแม่งไอ้หมอนกูก็ไม่ได้เอาออกแล้วต้องมาเก็บอีกรอบ <laughs> อันนี้ก็บ้านอีกหลังนึงนะ ต้องกลางอีกเห็นไหม
เขากลับมันจะบายพาสได้
เฮียโจ้ตอนนี้ทำอะไรครับ
ถอด ปลั๊กหัวฉีด
แต่ก็วิ่งได้ใช่ไหมแต่มันต้องเป็นโฟ
ไฟมันโชว์ครับ
อ๋อไฟโชว์
ลง
กระบวนการนี้เรียกว่าเอากล่องออก ก็คือต่อเดิมของเดิมเข้าไปให้แอด
ใช่ต่อของเดิมเข้าไป
กล่องเพิ่มแล้วมาตัดออกก่อน
แล้วเดี๋ยวเจ้าไปยิงนะ
อันนี้อาการรถยนต์ฟ้องนะครับว่ามีน้ำมันครับ อยู่ในระบบครับ
อยู่ทางด้านนู้นนะ เอาออก
อันนี้วิศวกรสองท่านก็ นะซึ่งเป็นผู้พัฒนาค่ายรถนี้มา <laughs> ก็กำลังทำนะ พี่โจ้เปิดอู่อยู่ไหนอะ
เปิดอยู่ตามป่าเนี่ยนะครับแล้วแต่ว่าจะไปป่าที่ไหน
ป่าไหน <laughs> ด็อกเตอร์ครับว่าไงครับผมกลับเพิ่งกลับจากมอสโกมา
นี่
<laughs> ไปหาท่านปูมา
อันนี้อยู่
ท่านปูแนะนำให้มาเที่ยวป่า
อ๋อแล้วยุโรปหนาวยุโรปหนาว
แอร์โฟ
โอ้โห นี่ทำการสตาร์ทแล้วครับ โชว์ไหมครับ
โอ้ขอบคุณ
บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ กับวงอาหารเช้า เรียกว่าร้านนี้ร้านยืนกินนะครับ เป็นไรครับ ฟิวหน้าปัด ขาด ฟิวขาดแสดงว่ามันต้องมีสาเหตุเนาะ
อันนี้ที่เป็นตอห่วงของนะครับ ยงวิทยุ
ตอนเช้านะครับตอนนี้คณะก็ เตรียมตัวที่จะไปบริจาคของ อีก2โรงเรียนครับในวันนี้นะเป็นวันที่2นะครับ วันนี้ก็ คุยกันทั้งวันเรื่องรถไม่จบนะกลุ่มนี้นะ อันนี้เฮียวิรัต
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮียที่เขาหลอกขายรถคันนี้ไป นี้เราก็ทำการนะครับ มอบนะฮะ ข้าวของ เครื่องใช้ผ้าห่มนะครับ ปัจจัย ให้กับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่อุทยานแห่งชาติ แม่สุรินทร์ แห่งนี้ครับ
1 2 3 1 2 3ครับ
มอบของให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้เสร็จแล้วนะครับเราก็ ออกเดินทางกันต่อครับ คณะตำรวจนำ สนับสนุนโดย PPS 4x4 ตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ออฟโรดชั้นนำ ARB โช้คช่วงล่าง Oman Emu ยาง แม็กน้ำมันเครื่องผ้าเบรกรับติดตั้งวินและดิฟล็อกแบรนด์ ARB สนใจโทร 0855547690 อำเภอเมืองสมุทรสาคร